กันทั้งนั้น แต่ใครกันนะ ที่จะถูกฟันธงในข้อนี้ ช่วงหน้ามาลุ้นกัน
บางครั้ง ในช่วงชีวิตของคนเรา เมื่อมองย้อนกลับมา แล้วถามกับตัวเองว่า อะไร ที่ทำให้เราเข้าใจถึงความหมายของคำว่าแบ่งปัน อะไร ที่ทำให้เราเห็นสิ่งเล็กๆที่บางคนมองข้าม อะไร ที่ทำให้เราเห็นในสิ่งที่หลายคนเพิกเฉย อะไร ที่ทำให้เราไม่อยู่นิ่งดูดาย อะไรที่ทำให้วันนั้น เรามีกำลังยังไม่มีวันหมด และอะไร ที่ทำให้เรายอมเสียสละความสวยงามเพื่อคนอื่น หรือเป็นเพราะบางสิ่งในตัวเรา ที่คอยขับเคลื่อนให้ออกมาเป็นพลัง พลังที่เราทุกคนมี พลังความดี เริ่มที่ตัวเราปตท.พลังที่ยั่งยืน
จะตื่นจะนอนคริสก็มั่นใจ High Herb Day and Night Care ค่ะ
เรื่องกลิ่นปากต้องยาสีฟันสมุนไพรไฮเฮิร์บช่วยลดกลิ่นปากด้วยพลังสมุนไพรจากญี่ปุ่นและสวิตเซอร์แลนด์
เรื่องกลิ่นปากคริสมั่นใจ High Herb เท่านั้นค่ะ High Herb
เวลาแห่งความสุขที่ทุกคนรอคอย กลับมาแล้ว สุขเต็มๆกับเฟรนช์ฟรายแสนอร่อย ลด 50%จากแมคโดนัลล์ถึง 22 กันยายนนี้ ห้ามพลาด
17 11
ความสุขระหว่างเราเกิดขึ้นได้เสมอ
กำจัดค่าธรรมเนียมด้วยบัญชีฟรีเวอร์กดเงินได้ทุกตู้ทั่วไทยไม่มีค่าธรรมเนียม ใช้บัญชีฟรีเวอร์โอนจ่ายด้วยธนชาตคอนเน็กก็ฟรี ทำลายทุกค่าธรรมเนียมแม้แต่ค่าธรรมเนียมรายปีบัตรเดบิตจากธนาคารธนชาต
โดนเต็มๆเข้มสดชื่นแบบ Fisherman's Friend ใหม่กลิ่น Blackcurrant เข้มสดชื่นไม่เหมือนใครจากอังกฤษ Fisherman's Friend Blackcurrant ใหม่ รุ่นพิเศษ Limited Edition
เราดีใจที่เห็นพวกเธอมีความสุข ลองเลย กาแฟเนเจอร์กิฟต์
20th Century Fox ภาคภูมิใจเสนอมหึมาภาพยนตร์สงครามวันบดโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากโรแลนด์เอเมริกมโหฬารกว่า ใหญ่กว่า โจมตีและบดขยี้โลกให้สูญสิ้น ID4 สงครามใหม่วันบดโลกวันนี้
ในแต่ละวันคุณต้องเจอกับอะไรบ้าง เจอกับสิ่งที่คาดไม่ถึง เจอกับคนมากมาย วันนี้ดีไลท์ใหม่มีอิมมูลัสจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ดื่มดีไลท์ทุกวัน
ขอเชิญชมฟุตบอลยูโร 2016 รอบ 16 ทีมสุดท้าย คืนวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายน เวลา 19:30 น.ฝรั่งเศสพบไอร์แลนด์ทางช่อง 13 เวลา 22:30 น.เยอรมนีพบสโลวาเกียทางช่อง 28 และคู่สุดท้ายเวลา 1:30 น.ฮังการีพบเบลเยียมทางช่อง 13
ร่วมเปิดศึกโดย แอนตี้แอน โลแลนเนเจอร์โค้ดแชมพูปิดผมขาว โปรวาเมดแอนตี้เมลาสมาและโปรวาเมดซันเฟส
มาลีค่ะมาลีตอบว่าราศีกัน